และในช่วงต่อไปนี้นะคะ ดิฉันจะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการมอบโล่และเกียรติบัตรสำหรับผู้ค้านะคะ ที่มีผลการประเมินในระดับดีนะคะ ขึ้นไปจำนวน สี่ บริษัทจำนวน ห้า บริษัทด้วยกันค่ะ ในการนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญคุณสุชาติ ระมาศ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริหารศักยภาพองค์กรและธรรมาภิบาล ให้เกียรติเป็นผู้ผู้ผู้มอบโล่และเกียรติบัตรแก่ผู้ค้าขอเรียนเชิญค่ะ สำหรับผู้ค้านะคะที่มีผลประเมินอยู่ในระดับดีและได้รับโล่และได้รับเกียรติบัตรนะคะ มีจำนวนหนึ่งบริษัทได้แก่ บริษัท แม็กเอ็น จำกัดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่มีผลประเมินอยู่ในระดับดีมากและได้รับโล่และรวมถึงกิตติบัตรนะคะ มีจำนวน สี่ บริษัทได้แก่ บริษัท ที อาร์ ซี Construction จำกัดมหาชนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับบริษัทต่อไปนะคะที่ได้รับรางวัลอยู่ในระดับดีมากนะคะ ได้แก่บริษัท Expert Team จำกัดค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ บริษัทต่อไปค่ะ บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และบริษัทสุดท้ายนะคะที่ได้รับรางวัลได้แก่บริษัท Any Complex จำกัดค่ะ ขอทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัทที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ